สวัสดีค่ะ ทุกท่าน มาเที่ยวกีบหมูกับพี่เล็กอีกนะคะ ทุกท่านจ๋า พี่เล็กพาเที่ยวกีบหมูอีกแล้วนะคะ มาดูวิถี ของคนกีบหมูนะคะ นั่งรอกันเต็มไปหมดเลยนะพ่อ เมื่อคืนฝนตกนะคะ ทุกท่าน แถวนี้ก็ตกเหมือนกันเนาะ นวมินทร์ตก น่าจะตกทั่วนะเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักเลยนะคะ ทุกท่าน เรียกพามาเที่ยวกีบหมูอีกแล้วนะคะ เอาโทรศัพท์เข้ามาแสดงว่าคนงานโทรเข้ามาแล้ว วันจันทร์ก็จะวุ่นวายหน่อยเนาะ วุ่นวายหน่อยนะคะ
ฮัลโหล มาถึงแล้วนะ อยู่หน้าซีเจเหรอ อยู่หน้าซีเจป่ะ
ซีเจ
รถมาแล้ว
รถมาแล้วนะคะ
รถตู้รถตู้
ก็รถคันเดิมนั่นแหละ
รถตู้นะ
อันนี้เขาก็จะมารับกันอย่างนี้นะคะ ทุกท่าน เขาก็จะมารับกันแบบนี้ เราก็มาจอดตรงนี้รอ มาจอดตรงนี้รอนะคะ มากันยัง
คนนี้ป่ะ ไม่ใช่
ไหน ไม่ใช่
สวัสดีนะคะ ทุกท่าน
มันมาแล้วไอ้นั่นน่ะ
มารอรับคนงานนะคะทุกท่านจ้ะ
พี่ก็บอกแล้วบอกว่ามาซีเจ
มารอรับคนงานนะคะ
หน้าร้านผัก
วันนี้ต้องมารอนะคะ
แล้วมีหนึ่งกู
<laughs> คนงานก็ย่านคนงานก็ย่านนะคะ
กี้โทรไปแล้ว
ไม่ใช่คนนั้น
คนงานบอกก็ตำรวจ
เหรอ
คนนั้นน่ะไม่ได้ไป ไอ้ที่โทรไปหาพี่น่ะ
อ๋อ
ว่าพี่ไม่เอาเลยเขาไม่ไป
มานั่งรอคนงานนะคะ ทุกท่าน มาดูคนนะคะ มาดูคนรอไปทำงานนะคะ
กีบมูใหญ่เต้นเลย
มีรางวัลปลอบใจอะไรอีกเนาะ
ลงกัน ตีนะบอกอุ้ยลุง
รถน้อยนะพ่อเนาะเนี่ยเนาะ
ไอ้นั่นบอกอุ้ยเคยลานอย่างมือมาตรองเคยลานน่ะลานรถตู้ยังลานรถนะ
<laughs> มีเสียงในฟิล์มมาด้วยนะคะทุกท่าน
ลานรถตู้อ่ะป้อไม่ได้นู่นนะท่าตู้นะ
มีเสียงในฟิล์มด้วย รออีก2คน
ก็นี่มันลานเขามุกจันเองเลยเคยด่ารถตู้นี่ มา
มารอคนงานกับพี่เล็กนะคะทุกท่าน
โอ้โหน้อยปลาดาวที่หู เคยนอนเตะนอนนอนดิ
วันนี้ไปกี่คนคะ3 มาแล้วกี่คน
ก็ตามมาเตือนว่าเตือนไม่จบเตือน
2 เรืออีก 1นะคะทุกท่าน
เตือน น้อย
มารอคนงานนะคะ มันมา เอาเอ็มมาขายเหรอ ให้ภาพบรรยายนะคะทุกท่าน <laughs> พี่เล็กมารอคนงานนะคะ
ปกติรถจะเต็มเนี่ย
เออ ธรรมดารถเต็มนี่นะพ่อเนาะ วันนี้รถน้อยนะเนี่ย
คืนตกแรงไหมพี่ที่นู่นอ่ะ
ฮะ
โคนตกแรงไหมเมื่อคืน
แรง
ฝนตกแรงมากเมื่อคืนเนาะ
น้ำเข้าร้านหมด
โอ้ยอยู่นี่
เขาก็จะมารับกันอย่างนี้เลยนะคะทุกท่าน มารับคนงานอย่างนี้เลยเนาะ ไอ้ลงซื้อกับข้าวนะ
มาส่ง
อันนี้มาส่งเหรอ บางทีก็ทำงานกลางคืนนะพ่อเนาะ ทำงานกลางคืนเขาก็จะมาส่ง หรือว่ามาแวะซื้อของเนี่ย โอ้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  อย่างเสียว ให้มันเถิบไปหน่อย ได้แล้วนะคะคนงาน <laughs> ได้คนงานแล้วกลับแล้วนะคะทุกท่านจ๋า เดินทางไปกับพี่เล็กนะคะ มีซอยกีบหมู ซอยกีบหมูนะคะทุกท่าน ก็จะเป็นตลอดเส้นทางแบบนี้เนาะ คนงานก็เขาก็มานั่งรออย่างนี้นะคะทุกท่าน สองคนนี้มาขับรถยังไงต้องแดงต้องแดงเนี่ย
ไม่ดีนี่ไง
UPD เออเนี่ย ที่ขับรถน่ะ เปิดหรือยังนะ พ่อก็เอาเบอร์โทรไป ไอ้นี่ก็ได้สอบถามข้างบ้านเรานะ ให้ภาพบรรยายนะคะ ทุกท่านจ๋า เข้าซอยนะคะ ทางลัดค่ะ ทางลัด เรามีทางลัดนะคะ ถ้าออกทางเมื่อกี้ไม่ได้แน่ๆ รถติดนะคะ รถติดมากมาย อันนี้เรามาทางลัด โอ้ย ขึ้นลูกระนาด มาเดินมาเอ้ยไม่ได้มาเดินชมมาขับรถชมทางนะคะ ขับรถชมทาง ซอยกีบหมูนะคะทุกท่านเส้นทางเนาะ เส้นทางพี่เล็กจะพาเลาะนะคะทุกท่าน เล็กพาเลาะนะคะ นี่รถไฟฟ้า รถไฟฟ้าจริงๆเนาะ พาเลาะนะคะทุกท่านจ้า นึกลืมเอาแว่นตามา พี่เล็กพาชมเส้นทางนะคะ เจ็บ อันนี้คืออะไรอะอพาร์ตเมนต์หรือว่าอะไร เขาทำแนวแบบต่างประเทศเหรอ เออ พาชมเส้นทางนะคะโอ้รถติดเหมือนกันนี่พ่อ
ติดเหมือนกันเนอะ
<laughs> ติดเหมือนกัน เราจะได้ถึงบ้านกี่โมงเนาะ วันนี้มันเส้นไหนก็ติดทั้งนั้นแหละ วันจันทร์ไงเนาะพ่อเนาะ วันจันทร์นะคะทุกท่าน วันจันทร์ เส้นไหนก็ติดคือเก่า ขอบคุณนะคะ ทุกท่านพี่เล็กขอบคุณนะคะ ที่มาชมคลิปให้พี่เล็กนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบาย